สวัสดีค่ะ พบกับติ๊กที่ปรึกษาการขาย Toyota Saketnakorn ค่ะ วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านนะคะ มาชมนี่เลยค่ะ Hilux Revo D ตัว Prerunner ของเรานะคะ สเปครถคันนี้จะเป็นยังไงบ้างหรูหราแค่ไหนไปชมกันเลย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสเปครถที่ติ๊กพาไปชมเมื่อสักครู่หรูหราถูกใจกันไหมคะ ส่วนราคารถจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ พิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถเดือนนี้นะคะ รับไปเลยค่ะแคมเปญเดียวกันกับงาน Motor Expo นะคะ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวานี้ ส่วนคลิปต่อไปนะคะ ติ๊กจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมรถรุ่นไหน กดติดตามเพจของเราไว้เลยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย